สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้เรามีบอนสีนี้ไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับทั้ง อี พี เลยนะครับจะเป็นห่อตุ้มดินนะครับ ราคาพิเศษมากๆเลยนะครับห่อตุ้มแบบนี้นะครับไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ มีอะไรบ้างดูให้จบนะครับ ราคาเซอร์ไพรส์แน่นอน ไปชมกันเลยครับนี้เลยนะครับ
โปรให้เลยต้น
ปีศาจแดงแผลงนะครับห่อตุ้มดินนะครับ ฟังนะครับ วันนี้มีแต่ต้นใหญ่ ๆ นะครับ แต่ว่าเบื้องเนื่องจากเราต้องการใช้ตู้นะครับ เราก็เลยเปิดโปรโมชั่นให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ จัดไปครับปีศาจแดงห่อตุ้มแบบนี้ เอาไปในราคาเพียงแค่ฟังดีๆนะครับ เจ็ดสิบบาทครับเป็นรักเอยนะครับนี่มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับโอ้ยนี่เขาอยู่ในกระถางแปดนิ้วเลยนะครับแต่ว่าเราจะเปิดในราคาพิเศษให้กับ
ต้นนี้นะครับผม
เอฟ ซี มีหัวแน่นอนการันตีนะครับนี่ใครชอบสายห่อตุ้มราคาถูกๆจัดไปครับรักเอยต้นนี้โอ้โหต้นเบลเลอร์เลยนะเก้าสิบบาทเป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับโอ้กระถางแปดนิ้วเลยนะครับนี่เอามาย่อในราคาห่อตุ้มดินจัดไปนะครับนี่เอาไปเลยนะครับนี่จัดให้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับเยอะมากๆเลยนะครับว่ามีไกรทองประเสริฐไหมจัดให้เลยครับนี่เอาไปในราคาห่อตุ้มดินเลยราคานี้นี่จัดให้อยู่แล้วนะครับเอาไปในราคาพิเศษฟังดีๆนะครับไกรทองประเสริฐไซส์ใหญ่ๆเลยนะมีหัวแล้วนะครับใครชอบสายผ่าจัดไปในราคาพิเศษเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมนะครับโอ้โหชื่อว่าเพชรติวานนท์ใหญ่มากเลยนะครับใหญ่มากเลยนะครับกระถางแปดนิ้วนะครับเอ้าเอาไปในราคาห่อตุ้มดินนะครับนี่เราจัดให้สวยๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับห่อตุ้มนะครับเวลาส่งเราส่งแบบห่อตุ้มนะครับเอ้าเอาให้ไวนะครับต้นนี้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับครับมีชื่อว่าฉัตรธินกรโอ้ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับเห็นไหมใหญ่มากเลยนะครับเอ้าผมแบ่งแค่ราคาพิเศษนะครับนี่ราคาห่อตุ้มนะฮะหนึ่งร้อยบาทครับต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมีชื่อว่าณเมืองนนท์แผลงนะครับสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับนี่ไซส์ใหญ่นะครับจัดให้พิเศษเลยนะครับนี่เช้าวันนี้นะครับห่อตุ้มไปเลยหกสิบห้าบาทครับชื่อว่าศิลาเพชรนะครับโอ้แต่ว่ามันจะไปแผงไปทางเหนือดวงหรือเปล่าไม่ไม่คงไม่แน่ใจเอาไปผ่าดูแล้วกันนะครับเอ้าศิลาเพชรต้นนี้นะครับผมส่งแบบ
ต้นนี้นะครับครับ ถามมาเยอะ สีต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ นี้นะครับมี
ห่อตุ้มนะครับจัดให้ในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับเอาฟังให้ดีนะครับสวยๆแบบนี้เจ็ดสิบบาทครับมีชื่อว่าโวเคโน่นะครับโอ้ยไซส์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับเอาห่อตุ้มราคาพิเศษนะครับเอาฟังดีๆนะครับห่อตุ้มราคาพิเศษโวเคโน่ใหญ่ๆแบบนี้ หกสิบบาทครับนี่เป็นลูกของพัทยานะครับนี่สวยมากเลยนะครับเอ้าใครสนใจราคาห่อตุ้มต้นนี้จัดไปในราคาพิเศษเพียง ฟังดีๆนะต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยสี่สิบบาทครับเป็นบอนเก่าโบราณนะครับนี่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าผมจะแบ่งในราคาพิเศษแล้วกันนะครับนี่เอาไปเพียงแค่สามสิบบาทครับมีชื่อว่าเทพเทวฤทธิ์นะครับต้นนี้
ต้นนี้นะครับมี
ขออนุญาตส่งแบบกระถางนะครับเพราะว่าอะไร ฟอร์มกำลังสวยนะครับนี่ฟอร์มกำลังสวยมากๆแล้วก็เป็นไม้ที่มีน้อยมากเลยนะครับในสวนของเรานะครับเอ้าเทพเทวฤทธิ์ต้นนี้เอาไปราคาทั้งกระถางนะครับเก้าสิบบาทครับร้อยนะครับต้นนี้ส่งทั้งกระถางนะครับนี่เห็นไหมจัดให้เลยนะครับในราคาเพียงแค่
สี่ได้
สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองครับชายชนเขียวนะครับชายชนเขียวนะครับส่งแบบอันนี้เลยดีกว่าอ่ะให้ราคาทั้งกระถางเลยชายชนเขียวต้นนี้นะครับเห็นมีคนถามหาผมก็เลยจัดมาให้นะครับแผงๆแบบนี้นะครับชายชนเขียวส่งทั้งกระถางต้นนี้นะครับเอาไปสี่สิบบาทก็พอแบ่งปันแบบแพ็คคู่นะครับอ่าจะได้มีสีสันกันหน่อยนะครับ
ครับเป็น ขออนุญาตครับ
อี พี นี้นะครับเอ้าจัดไปแพ็คคู่นี่เป็นลูกไม้น้ำตาลนะครับลูกไม้น้ำตาลสวยมากๆนะครับเอ่อส่วนเราเรียกว่าน้องกาแฟนะครับนี่เป็นลูกไม้ผ่านะครับและต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันสวยๆแบบนี้เอ้าคู่นี้ส่งทั้งกระถางแบบนี้นะส่งทั้งกระถางแบบนี้นะครับคู่นี้จัดไปเก้าสิบเก้าบาทครับผมต้นนี้นะครับเป็นรักเอยนะครับแต่ที่แต่ที่พิเศษก็คือเป็นรักเอยแผงออกมาเป็นใบหอก
สี
อันนี้ผมการันตีเลยว่าผมผ่าเองนะครับรักเอยแผงใบหอกแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะครับจัดให้ใครอยากได้นะโอ้มันสวยเนาะ อ่ะผมขายราคาสูงแล้วกันส่งทั้งกระถางนะครับใหญ่ๆเลยนะครับนี่รักเอยแผงใบหอกอุตส่าห์เอามากรองหน้าไว้กองไม้ไว้ให้ในราคาพิเศษเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับนี่เดี๋ยวแบ่งราคาขยับไปหน่อยแล้วกันนะครับลูกไม้เมล็ดนะครับเป็นสีเหลืองส้มนะครับเห็นไหมฮะนี่นี่นี่เหลืองส้มชัดเจนเนาะใบดกมากใบเบี้ยไม่ทิ้งเลยนะครับใครอยากได้ไป ไปเก็บอะครับผมมีต้นเดียวด้วยนะครับลูกไม้เมล็ดยกสิทธิ์ไปเลยนะครับในราคาพิเศษเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับหอคำหลวงแต่เป็นไม้จอมนะครับก็คือเขาเขาไม่ไม่ได้ด่างจัดนะครับเนี่ยหอคำหลวงต้นนี้เป็นไม้จอมนะครับใครสนใจนะครับต้นนี้เอาไปในราคาผมส่งทางกระถางแล้วกันนะครับส่งทางกระถางเลยเพราะฟอร์มเขากำลังสวยนะครับเอ่อ
เป็นหอ
ให้ในราคาพิเศษเป็นไม้จอมด้วยสิอ่ะหอคำหลวงต้นนี้เอาไปในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็พอครับสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามณีเมืองนนท์นะครับต้นนี้เป็นไม้จอมด้วยและอยู่นอกตู้ด้วยนะครับอ่ะผมส่งในราคาอันนี้แล้วกันนะครับห่อตุ้มเนาะพิเศษแล้วกันนะครับต้นนี้จัดไปในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นมณีล้อมเพชรอยู่นอกตู้นะครับเอาไปผ่าก็ได้ใครชอบสายผ่านะครับห่อตุ้มต้นนี้เอาไปเลยถูกๆเลยนะครับนี่แปดสิบบาทครับแปดสิบบาทนี้นะครับเม็ดสวยๆนะครับโอ้สวยมากๆเลยนะครับเป็นลูกของ
ต้นนี้นะครับ กลมๆแบบ
Starbucks นะครับเป็นลูกไม้นะครับเอ้าใครสนใจต้นนี้ห่อตุ้มจัดให้ราคาพิเศษเลยนะครับนี่ห่อตุ้มนะแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับใจลูกไม้สายเอ่อดำๆน้ำตาลเนี่ยต้นต้นนี้เลยนะครับกระดูกดำดำมากเลยนะครับต้นนี้อยู่นอกตู้ด้วยนะครับเอาไปในราคานะครับนี่ห่อตุ้มให้นะครับนี่หกสิบบาทครับ
ใครสน ต้นนี้นะครับ
มีชื่อว่านางกิรินีเทวีนะครับดูก่อนนะครับ อู้ย เป็นสิบสิบต้นเลยนะครับก่อนเนี้ยเอาไปแยกเลยใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเอาไปแยกขายได้เลยนะครับนางกิรินีเทวีนะครับนี่ส่งแบบห่อตุ้มนะฟังดีๆนะครับ เอาไปเลยทั้งกอเนี้ยสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ
ต้นนี้นะครับ
เป็นลูกไม้นะครับดูก่อนนะครับโอ้ยเป็นกอเลยนะครับ สามสี่ ต้นในกระถางเดียวนะครับเอาจัดให้โปรโมชั่นห่อตุ้มเช้าวันนี้นะครับฟังดีนะครับ กอกอนี้เลยนะ เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับ
โอ้ต้นนี้ลูกดก
มากๆเลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ย้ำนะครับนี่ เป็นกอเลยครับ <laughs> เอ้าผมยกกอนี้ให้เอาไปแยกแล้วก็ไปตั้งชื่อกันเองเลยนะครับนี่จัดไปนะครับห่อตุ้มไปแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับลูกไม้นะครับลูกไม้นะครับเป็นกอกอแบบนี้เลยนะครับดูโอ้โหแถมต้นมะขามไปหนึ่งต้น
เป็น
ดูหน้าผมก่อน โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับเอ้าผมจัดโปรโมชั่นห่อตุ้มให้เช้าวันนี้นะครับเอาดูสิดูใหญ่ไหม ร้อยห้าสิบบาทจัดไปครับนี่
มางานกระ
ถางกันบ้างนะครับงานกระถางต้นนี้มีชื่อว่าเท้าทองอินสวยอะสวยมากเลยต้นนี้นะครับชัดมากๆแล้วนะครับสีเนี่ยค่อนข้างงามแล้วนะครับเอาจัดไปทั้งกระถางแบบนี้นะครับเท้าทองอินนะครับอ่ะขอขยับราคาขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับแต่แบ่งให้ในราคาพิเศษเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับแล้วนะครับนี่ฉัตรธินกรอีกหนึ่งกระถางนะครับสวยมากเลยนะครับนี่ต้นนี้เอาไปแบบห่อตุ้มเหมือนกันนะครับฉัตรธินกรนะครับต้นเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
เจออีกแล้ว
ไม่รู้ลืมแล้วแต่ต้นนี้เอาไปโปรโมชั่นพิเศษดูหน้าเขาก่อนต้นนี้หน้าแผงสวยนะนี่ห่อตุ้มไปเลยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับครับมีชื่อว่าพลอยบดินทร์นะครับเป็นบอนสีของสวนเราเองนะครับผมผสมแล้วก็จดชื่อเองนะครับพลอยบดินทร์ใบกลมนะครับ
ต้นนี้
ตัวนี้เป็นจอมเนาะตัวนี้เป็นไม้จอมผมจำได้นะครับแต่ว่ามันจอมนานแล้วล่ะครับน่าจะมีหัวใหญ่แล้วพลอยบดินทร์ต้นนี้ใบกลมใครสนใจนะครับผมจัดให้พิเศษในราคาเพียงแค่ฟังดีๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเป็นลูกไม้ดูดูดูเดี๋ยวหมุนให้ดูเป็นกอแบบนี้เลยนะครับเป็นลูกไม้ใบหอกนะครับโอ้สวยจัง
ต้นนี้นะครับ
สวยมากๆเลยนะครับเอ้าใครชอบสีเขียวด่างขาวแบบนี้นะครับจัดไปห่อตุ้มนะครับต้นนี้นะครับกระถางนี้นะครับเอาไปเพียงแค่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็พอครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเกาะเกร็ดนะครับแต่ว่าต้นนี้จะเป็นเจนสองนะครับดูมีหน่อด้วยมีหน่อด้วยนะครับหัวใหญ่แน่ๆถ้าหัวหน่อแบบนี้เอาจัดไปห่อตุ้มนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับมีชื่อว่าทองสยามนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับนี่อันนี้ราคาทั้งกระถางนะครับราคาทั้งกระถางทองสยามไม้หน่อนะครับต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับมีชื่อว่านพเก้านะครับนพเก้านะครับราคาห่อตุ้มเช้าวันนี้นพเก้าต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับนี่ห่อตุ้มเก้าสิบบาทครับมีชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านนะครับนี่ราคาทั้งกระถางนะครับต้นนี้ราคาทั้งกระถางนะครับจัดไปนะครับนี่พิเศษเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับมีชื่อว่าเจ้าวังนะครับโอ้โหนี่เป็นราชินีแห่งปลาคาร์ฟเลยนะครับความต่างชัดเจนนะครับชมพูอ่อนสวยหวานมากนะครับสมแล้วที่ชื่อว่าเจ้าวังนะครับต้นนี้ผมขายราคาทั้งกระถางนะครับต้นนี้เจ้าวังต้นนี้เอาไปในราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับมีชื่อว่าเพชรจอมทองนะครับแบ่งในราคาห่อตุ้มไปเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับนี่เพชรจอมทองแบบนี้นะครับห่อตุ้มนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับมีชื่อว่าเทพอักษรานะครับไม้แรปีหกสี่บอกเลย
ต้นนี้นะครับ ครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ
ใครไม่มีไม่ได้แต่ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยเอาไปต่อเลยนะครับนี่ต้นนี้ไม้ประมาณเกือบสองปีเนาะใหญ่มากนะครับนี่หัวนี่บอกเลยนะครับเทพอักษราแต่ให้ในราคาห่อตุ้มนะพิเศษนะครับนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับ ใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับมีชื่อว่า
ต้นนี้นะ
Destiny นะครับน่าจะติดแผงด้วยแหละนะครับต้นนี้เพราะมีเหลืองมาด้วยนะครับ เอาจัดไปในราคาห่อตุ้มเช้าวันนี้นะครับพิเศษนะครับฟังให้ดีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับว่าหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองสวยมากนะครับนี่เอาผมแบ่งห่อตุ้มเช้าวันนี้นะครับหนึ่งร้อย
ครับมีชื่อว่า
ห้าสิบบาทเท่านั้นเองดูดีๆเป็นไม้สวยนะครับเป็นลูกไม้นะครับอ๋อจะออกไปทางน้ำตาลแดงนะครับนิดนึงนะครับตัวนี้สวยมีหัวใหญ่ด้วยนะครับ
ต้นนี้ครับ
เป็นใบผิวเลยใบใบหยิกๆอ่ะเอกลักษณ์ดีมากใครสนใจอยากได้ห่อตุ้มไปต้นนี้แปดสิบบาทครับจัดให้ครับที่สวนมีเยอะมากๆเลยนะครับต้นนี้สวยเนาะสวยมากๆเลยนะครับเอ้าเราปิดท้ายกัน
มรกต
อี พี นี้ด้วยเลยนะครับนี่สำหรับมณีมรกตต้นนี้ห่อตุ้มเบาๆราคาสบายใจไปเลยนะครับนี่พิเศษให้ปิดท้ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไซส์บักใหญ่เลยนะครับอยากจะบอกว่าต้นนี้สวยมากๆเลยนะเอ้าฝากติดตามกดไลค์ subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับเอ้า อี พี นี้ลาไปแล้วนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ